สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องอาราม ช่องของครูอาร์มเองนะครับ วันนี้ครูอาร์มก็จะมีแบบฝึกหัดในชุดที่ สี่จุดสองสาม มาฝากกัน เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ เกี่ยวกับขาดทุนและราคาขาย ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ อ่านะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ สี่จุดสองสาม นะครับ แบบฝึกหัดเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับขาดทุนและราคาขายนะครับ เนื้อหาก็จะมีความเหมือนกับคราวที่แล้วนะแต่เปลี่ยนจากกำไรนะครับเป็นขาดทุนแทนนะครับ วันนี้แบบฝึกหัดก็จะมีทั้งหมด สาม ข้อเหมือนกันนะครับ นะโจทย์บอกว่าให้เราแสดงวิธีหาคำตอบนะครับ อ่ามาดูที่ข้อหนึ่งนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า พรซื้อโทรศัพท์ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ขายโทรศัพท์ให้เพื่อนนะครับ ขาดทุนนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมาครับ โจทย์ถามว่าพรขายโทรศัพท์ราคาเท่าใด นะครับอ่ะมาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ การใช้เศษส่วนของจำนวนนับในการหาคำตอบนะครับ แบบแรกก็คือการหา ขาดทุนก่อนแล้วจึงหาราคาขายนะครับบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนเลยนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างเราเขียนลงไปนะ เขียนวิธีทำนะครับ ขีดเส้นใต้สองเส้น ประโยคแรกเราก็เขียนว่าพรซื้อโทรศัพท์ราคา นะครับพรซื้อโทรศัพท์ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท นะครับขายขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าขายขาดทุนเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยของต้นทุนที่ซื้อมานะครับ ขายขาดทุน เศษห้าส่วนหนึ่งร้อย ของราคาที่ซื้อมานะอ่ะบรรทัดที่สามนะครับ ขายโทรศัพท์ขาดทุนนะเราจะมาหาว่าขายขาดทุนไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะการหาราคาขาดทุนนะครับ ก็นำราคาที่ขาดทุนนะครับ ก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยหมายความว่าขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณด้วยราคาต้นทุนที่ซื้อมานะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะก็จะได้เป็นคำตอบของราคาที่เราขายขาดทุนไปนะครับ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับอ่ะทีนี้วิธีคิดนะครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์ นะต่อไปนำห้าไปคูณหนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้วก็หารด้วยสิบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เราเขียน เก้าสิบเอ็ด ลงไป นะเพราะฉะนั้นขาดทุนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดทุนไป เก้าสิบเอ็ด บาท นะครับ อ่านักเรียนจะเห็นว่าราคาที่ขายขาดทุนไปนะครับก็คือราคาที่ขายขาดทุนห้าเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยราคาต้นทุนที่ซื้อมานะครับเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด บาทหมายความว่าขายขาดทุนไป เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับเพราะนั้นเรามาเขียนดังนั้นนะครับ ดังนั้นพรขายโทรศัพท์ราคานะครับก็เอาราคาต้นทุนตั้ง นะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ลบด้วย เก้าสิบเอ็ด ก็คือราคาที่ขายขาดทุน นะครับคำตอบคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนี่แหละครับคือราคาที่ พรนะครับขาย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท นะครับอ่ามาถึงแบบที่สองนะครับหาราคาขายนะครับหาราคาขายเลยนะครับไม่ต้องเอามาลบนะลูกอ่าประโยคแรกเราเขียนเลยครับ พรซื้อโทรศัพท์ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ขายขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าราคาขายคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าราคาขาย นะครับราคาขายคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมานะครับอ่ะบรรทัดที่สองนะครับ ราคาขาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่านะครับ นะครับขายในราคา เศษ เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของราคาที่ซื้อมานะครับอ่ะดังนั้นนะครับดังนั้นเรามาหาราคาที่ พรขายกันนะครับว่าขายราคาเท่าไหร่ นะครับพรขายโทรศัพท์ราคา อ่ะมาถึงตอนนี้นะครับเราไม่ต้องเอามาลบแล้วนะครับใช่ไหมเพราะเราลบราคาที่เราขาดทุนออกไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนี้คือเอาราคานะครับที่ขาดทุนแล้วนะครับคือเศษ เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยราคาต้นทุนนะครับเราจะได้คำตอบออกมาโดยไม่ต้องเอามาลบนะครับ ราคาที่เราขายขาดทุนคือเศษ เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณด้วยราคาต้นทุนก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท นะเพราะนั้นได้คำตอบเดียวกันนะครับ ก็คือเจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับแล้วก็เหลือเป็นนะครับคำตอบก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท นะครับ เห็นไหมคำตอบที่ได้นะครับ เป็นคำตอบที่เท่ากันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับแบบที่สองนะครับ เป็นการใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการคำนวณนะครับ ก็จะมีสองแบบเหมือนกันเลยนะครับ แบบที่หนึ่ง การหาราคาขาดทุนก่อนนะครับ แล้วจึงหาราคาขาย นะอ่ะแบบแรกนะครับ วิธีทำ อ่ะถ้าพรซื้อโทรศัพท์หนึ่งร้อยบาท จะขายขาดทุนห้าบาท นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เมื่อเทียบนะครับ เมื่อกี้ซื้อหนึ่งร้อยบาทขายขาดทุนห้าบาทนะครับ แล้วก็เทียบกันนะครับ ถ้าซื้อหนึ่งบาทจะขายขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ซื้อหนึ่งร้อยขายขาดทุนห้าบาท ซื้อหนึ่งบาทก็จะขายขาดทุนเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าถ้าซื้อโทรศัพท์หนึ่งบาท นะขายขาดทุน นะครับ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยบาทนะครับนะเพราะนั้นอ้าวเขียนเลยครับ ซื้อโทรศัพท์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้คือของจริงนะครับ ถ้าพรซื้อโทรศัพท์ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท นะขายขาดทุน นะครับ ก็คือเอาราคาที่ขาดทุนตั้งนะครับ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยราคาต้นทุนนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะฮะเพราะฉะนั้นเจอสูตรตัดศูนย์นะครับ ได้คำตอบ เก้าสิบเอ็ด บาท นะครับอ่ะทีนี้เราเอาราคาต้นทุนตั้งนะครับ ลบด้วยราคาที่ขายขาดทุน นะทีนี้เราเอาราคาต้นทุนตั้งนะครับ ลบด้วยราคาที่ขายขาดทุนนะเราก็จะได้ราคาขายของพรนะครับ ที่ขายโทรศัพท์ไปขาดทุนนะครับ ดังนั้นนะครับพร ขาย โทรศัพท์ราคา นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ราคาต้นทุนนะครับ ลบด้วย ราคาที่ขายขาดทุนคือ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ นะอ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ได้คำตอบเท่ากัน นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท อ่ะมาถึงในแบบที่สองนะครับ การหาราคาขายเลยนะครับ อ่าวิธีทำ ขายโทรศัพท์ให้เพื่อนขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายโทรศัพท์ ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ขายโทรศัพท์ราคา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาที่ซื้อมานะของราคา ที่ซื้อมานะบรรทัดที่สองนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับถ้าพรซื้อโทรศัพท์หนึ่งร้อยบาท นะถ้าพรซื้อ โทรศัพท์หนึ่งร้อยบาทนะครับ จะขายในราคาเท่าไหร่ ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะขายในราคา เก้าสิบห้า บาท นะครับทีนี้ถ้าซื้อหนึ่งบาทล่ะ นะถ้าซื้อหนึ่งบาท จะขายก็คือในราคา เศษ เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยบาท นะเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาหาว่าพรเนี่ยซื้อโทรศัพท์เท่านี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทจะขายในราคาเท่าไหร่นะครับจึงจะขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะพรซื้อโทรศัพท์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทอันนี้คือราคาจริงนะครับจะขายในราคา ก็คือเอาราคาที่ขาดทุนตั้งนะครับก็คือเศษ เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยราคาต้นทุนที่รับมานะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับเจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นได้คำตอบเดิมเลยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท นะจึงได้เป็นคำตอบนะครับเพราะนั้นดังนั้น นะดังนั้นนะครับตอบให้ชัดเจนนะครับดังนั้นพรขายโทรศัพท์ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท นะครับอ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นในข้อที่หนึ่งนะครับ ใครที่ไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ อ่ะต่อไปในข้อที่สองนะครับเอาดูที่โจทย์นะ ปอยซื้อตู้เย็นราคา หกพันสองร้อย บาทนะครับขายขาดทุนร้อยละสิบสองของราคาที่ซื้อมานะโจทย์ถามว่าปอยขายตู้เย็นราคาเท่าไหร่ นะครับโจทย์ในข้อที่ข้อนี้ก็คือซื้อตู้เย็นมาราคา หกพันสองร้อย บาทนะครับ แต่เอานำไปขายต่อขายแล้วขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมาก็คือราคา หกพันสองร้อย บาทโจทย์ถามว่าปอยคนนี้ ขายตู้เย็นไปในราคาเท่าไหร่นะครับมาดูในวิธีที่หนึ่ง นะวิธีการใช้เศษส่วนของจำนวนนับในการคำนวณนะครับแบบแรกก็คือการหา ราคาขาดทุนก่อนแล้วจึงหาราคาขายนะครับวิธีทำ ปอยซื้อตู้เย็นราคา หกพันสองร้อย บาทนะครับ นะขายขาดทุนร้อยละสิบสอง นะหมายความว่าขายขาดทุนไปเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย นะครับขายขาดทุนเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย นะของราคาที่ซื้อมานะครับ บรรทัดต่อไปนะครับขายตู้เย็นขาดทุนนะขายตู้เย็นขาดทุน ก็คือเอาราคาที่ขาดทุนตั้งนะครับคูณด้วยราคาที่ซื้อมานะครับซึ่งเป็นราคาต้นทุน นะ เจอศูนย์ตัดศูนย์เจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับเหลือเพียง สิบสองคูณหกสิบสอง นะครับคำตอบคือ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท นะนี่คือที่มานะครับของราคาที่ขายขาดทุนนะต่อไปดังนั้นนะครับ ดังนั้นปอยขายตู้เย็นราคา นะครับเอาราคาต้นทุนตั้งซึ่งก็คือ หกพันสองร้อย บาทนะครับลบด้วยราคาที่ขายขาดทุนคือ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท นะเพราะฉะนั้นคำตอบคือได้มาจากการนำ หกพันสองร้อย ตั้งนะครับลบด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะครับคำตอบก็คือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท นะครับ นะอ่ะทีนี้วิธีที่สองนะครับการหาราคาขายเลยโดยไม่ต้องเอามาลบกับใครนะครับหักเปอร์เซ็นต์ออกนะครับ วิธีทำ นะปอยซื้อตู้เย็นราคา หกพันสองร้อย บาท นะครับ ขายขาดทุนนะครับขายขาดทุน ร้อยละสิบสอง แสดงว่า ขายในราคาร้อยละ แปดสิบแปด ของราคาที่ซื้อมานะครับ อ่าแปดสิบแปดมาได้ยังไงนะครับแปดสิบแปดได้มาจากหนึ่งร้อยลบสิบสองนะจะได้เป็นแปดสิบแปดนะครับร้อยละแปดสิบแปดของราคาที่ซื้อมาหมายความว่านะครับขายในราคา เศษแปดสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยนะครับของราคาที่ซื้อมานะครับราคาที่ซื้อมาก็คือ หกพันสองร้อย บาทถ้วนนะทีนี้เรามาคิดกันว่าขาย ตู้เย็นไปในราคาเท่าไหร่นะครับอ่าเรามาเขียนดังนั้นครับ ดังนั้นปอยขายตู้เย็น ราคา นะครับ ก็คือนำราคาที่ขายขาดทุนตั้งนะครับ คูณด้วยราคาต้นทุนก็คือ หกพันสองร้อย บาท นะครับ อาจเจอศูนย์ตัดศูนย์ นะครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์ เหลือเพียง แปดสิบแปด คูณ หกสิบสอง นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็คือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท นะ เป็นคำตอบนะครับ ซึ่งได้เท่ากัน นะครับ มาถึงในวิธีที่สองนะครับ การใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการคิดคำนวณนะครับ แบบแรกนะลูก แบบแรกนะครับ การหาราคาขาดทุนก่อนนะครับ แล้วจึงหาราคาขายนะ วิธีทำ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปอยซื้อตู้เย็นราคา หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน สิบสอง บาท อ่า แล้วถ้าปอยซื้อตู้เย็น หนึ่ง บาทครับ ขายขาดทุน เศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย บาท นะอ่ะทีนี้ราคาจริงนะครับ ถ้าปอยซื้อตู้เย็น อันนี้ราคาของจริงนะครับ ปอยซื้อตู้เย็น นะ หกพันสองร้อย บาท นะครับ ขายขาดทุน ขายขาดทุนก็คือเอาราคาที่ขายขาดทุนตั้งนะครับ ก็คือเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยราคาต้นทุนนะครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์ เจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท นะ เหมือนข้อแรกเลยนะครับ อ่า ทีนี้ดังนั้นนะครับ เรามาหาราคาขายกัน นะ ดังนั้นปอย ขาย ตู้เย็น ราคา หกพันสองร้อย ซึ่งเป็นราคาต้นทุนนะครับ ลบด้วยราคาที่ขายขาดทุนไปนะครับ คำตอบก็คือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทเช่นเดิม นะครับ อ่ะ ในแบบที่สองนะครับ การหาราคาขายเลยนะครับ ไม่ต้องไปหักลบกับใครนะครับ ขายตู้เย็นขาดทุนนะครับ ขายตู้เย็นขาดทุน ร้อยละ สิบสอง บาท นะครับ แสดงว่าขายขาดทุนร้อยละแปดสิบแปดนะครับ ของราคาที่ซื้อมา นะลูกอ่ะต่อไปนะครับอ่ะอีกคำว่าขายขาดทุน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาขยายความนะครับขายขาดทุน ร้อยละ แปดสิบแปด นะครับหมายความว่า ขายขาดทุน เศษ แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย ของ ของราคาที่ซื้อมานะอ่ะทีนี้เรามาเขียนดังนั้นกันนะครับดังนั้น ปอยขายตู้เย็นราคา เอา แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย ตั้งนะครับคูณด้วย ราคาต้นทุนนะครับ หกพันสองร้อย เจอศูนย์ตัดศูนย์เจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับเพราะนั้นคำตอบก็คือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท นะครับอ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในข้อที่สองนะครับคำตอบที่ได้คำตอบเดียวกันนะครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท อ่ะข้อต่อไปนะครับข้อที่สามโจทย์มีอยู่ว่า ร้านค้าขายพัดลมเครื่องหนึ่งนะครับขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าต้นทุนของพัดลมเครื่องนี้นะครับราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ร้านค้าจะขายพัดลมในราคาเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้เหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับราคาต้นทุนนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายเดียวกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสิบสี่ ความหมายเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูในวิธีที่หนึ่งนะครับการใช้เศษส่วนของจำนวนนับในการคิดคำนวณนะครับว่าจะคิดคำนวณกันแบบไหนนะแบบแรกก็คือการหาราคาขาดทุนก่อนแล้วจึงหาราคาขายนะครับวิธีทำครับ พัดลมราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับขายขาดทุนนะครับขายขาดทุน นะเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาต้นทุน นะครับ ต้นทุนก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท นะอ่ะทีนี้บรรทัดที่สองนะครับ เรามาคิดกันนะครับว่าขายขาดทุนไปเท่าไหร่ นะพัดลมขายพัดลมขาดทุน นะก็คือเอาราคาที่ขายขาดทุนตั้งนะครับก็คือเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยราคาต้นทุน นะคือคือ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเจอศูนย์ตัดศูนย์ นะครับคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท นะหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท นี้เป็นราคาที่ขายขาดทุนมานะครับ ทีนี้ยังไม่จบ เราต้องเอาราคาต้นทุนตั้งลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ดังนั้น ร้านค้า ขายพัดลมราคา เก้าร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ เท่ากับ แปดร้อยสิบเจ็ด บาท นะ อ่ะ นี่คือคำตอบนะครับ แปดร้อยสิบเจ็ด บาท ต่อไปในแบบที่สองนะครับ การคำนวณหาราคาขายเลยนะครับ โดยไม่ต้องหักลบกับใคร นะ วิธีทำครับ ต้นทุนของพัดลมนะครับ ต้นทุนของพัดลมก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พัดลมราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า ขายในราคา นะ ก็เอา หนึ่งร้อย ลบ สิบสี่ นะครับ ก็เหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นทุนนะครับ นะ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่สอง นะ ขายในราคา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า ขายในราคา เศษ แปดสิบหก ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาต้นทุน นะครับ นะ บรรทัดที่สามนะครับ เรามาดูซิว่าขายไปเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น ร้านค้า ขายพัดลม ราคา นะครับ เอาราคาที่ขายขาดทุนตั้งนะครับ คูณด้วย ราคาต้นทุนนะครับ ก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ นะ เท่ากับ เจอศูนย์ตัดศูนย์ นะครับ คำตอบก็คือ แปดร้อยสิบเจ็ด บาท นะครับ อ่ะ นะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในวิธีที่หนึ่ง นะ วิธีต่อไปนะครับ วิธีที่สอง การใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการคิดคำนวณนะครับ แบบแรก นะ วิธีทำครับ ถ้าพัดลมราคานะครับ หนึ่งร้อยบาท ขายขายขายในราคา สิบสี่ บาท นะ คือการขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าพัดลม หนึ่ง บาท นะ จะขายในราคา เศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย บาท นะครับ ต่อไปบรรทัดที่สอง นะ ถ้าต้นทุนจริงๆนะครับ ซึ่งก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าพัดลม ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ขายขาดทุน ก็คือเอาราคาที่ขายขาดทุนตั้ง คูณด้วยราคาต้นทุน นะครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์นะครับ คำตอบที่ได้มาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ดังนั้นนะครับ เรามาเขียนสรุป นะ ดังนั้น ร้านค้าขายพัดลมราคา เอาราคาต้นทุนตั้งนะครับ ลบด้วยราคาที่ขายขาดทุนไปเมื่อกี้ นะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ แปดร้อยสิบเจ็ด บาท ครับ ต่อไปในแบบที่สองนะครับ การหาราคาขายเลยโดยไม่ต้องหักกับใคร นะครับ วิธีทำพัดลมนะครับ พัดลมที่ขายขาดทุนนะครับ พัดลม ขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เขียนให้รู้เรื่องนะครับ แสดงว่า ขายพัดลมราคา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมานะครับ ถ้า ต้นทุนพัดลมนะครับ หนึ่งร้อย บาท จะต้องขาย แปดสิบหก บาท ใช่ไหม นะครับ ต่อไปถ้าต้นทุน หนึ่ง บาท นะ เทียบกับ หนึ่ง บาท จะต้องขายนะครับ เศษแปดสิบหกส่วนหนึ่งร้อยบาท นะลูก นะครับต่อไปเอาคำนวณหาราคาขายดูซินะครับดังอ่าทีนี้พัดลมราคาจริงนะครับ นะถ้าต้น ถ้าต้นทุนจริงๆก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับถ้าต้นทุน เก้าร้อยห้าสิบ บาท จะต้องขาย นะครับก็คือเอาเศษแปดสิบหกส่วนหนึ่งร้อยตั้งคูณด้วยราคาต้นทุน นะครับเจอศูนย์ตัดศูนย์ นะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแปดร้อยสิบเจ็ด บาท นี่คือราคาขายนะครับของร้านค้าที่เขาขาย นะครับดังนั้น ร้านค้า ขาย พัดลม ราคา แปดร้อยสิบเจ็ด บาท นะครับอ่ะจบไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดสามข้อนะครับเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับขาดทุนและราคาขายนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องอารามนะครับช่องของครูอาร์มเองนะครับครูอาร์มก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ DLTV มาอธิบายแล้วก็เขียนให้ดูนะครับในทุกๆแบบฝึกหัดเลยนะครับวันนี้ครูอาร์มก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ